สวัสดีครับ FC นะครับ ITProUpdates นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ขอเช็คความเรียบร้อยสักครู่ นะครับ ทำไมหน้าเฟซ นะครับ โอเค นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาเจอกันนะครับ วันนี้เป็น ITPro Update นะ ก็จะมาเล่า อัปเดตเทคโนโลยีข่าวคราวใหม่ๆ ใหม่บ้างไม่ใหม่บ้างนะ ในแวดวง IT นะครับ เราอาจจะมีสาระน่ารู้นิดๆหน่อยๆนะ มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ก็แนะนำตัวก่อนนะครับ อาจารย์ตุลนะครับ ก็ MVP Microsoft Azure นะครับ ก็ ใน session เนี้ย ITPro Update เนี่ยผมตั้งใจว่า เราจะคุยอะไรที่อาจจะเป็น Microsoft หรือไม่ใช่ Microsoft ก็ได้นะครับ อย่าง เมื่อ 3-4 EP ที่แล้วเราก็คุยเรื่องของ Linux ไปเนอะ หลายๆท่านถ้าสนใจก็ ไปดูในย้อนหลังได้นะครับ นะ วันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ใน แวดวง IT นะตามชื่อรายการนะครับ ITPro Update นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องของ Product ตัวหนึ่งนะครับ มันชื่อว่า ExchangeServer เนี่ยExchangeServer หลายๆท่านอาจจะรู้จักดีนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยใช้นะ คือ ExchangeServer เนี่ย ปูพื้นนิดนึงสำหรับ ทางท่านอาจจะไม่เคยใช้นะ นะครับ คือ ExchangeServer เนี่ยมันจะเป็น Product ที่เอาไว้ทำเรื่องของอีเมล นะครับ ของ Solution ของทาง Microsoft นะ share screen หายแป๊บหนึ่ง นะครับ นะครับ ใครที่เคยใช้ อย่าง ExchangeServer นะ วันนี้เราจะคุย ExchangeServer เป็น Product on-prem นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งลงไปในเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในบริษัทของเรานะครับ หรือที่เรียกว่า on-premise นั่นแหละ เป็นตัวที่ฮอตฮิตตัวหนึ่งนะครับ ถ้า ฮิตมากเลยแหละนะครับรองจาก Windows Server นะ รองจาก Windows Server นะครับ เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ Exchange ก็จะทำหน้าที่ดูแลนะครับซอฟต์แวร์เรื่องของอีเมล เรื่องของ Calendar เรื่องของ Contact อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Public Folder ด้วยนะครับ นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับ มันก็มีตัวที่เป็น Exchange Online เนะ ที่มันเป็น Product ที่เป็น Cloud นะครับ เข้ามานะ ซึ่ง Exchange Online เนี่ยความสามารถมันก็ คือกันนะครับกับ ExchangeServer เพียงแต่ว่าเราไม่ต้อง manage ตัวระบบของตัว ExchangeServer เองนะ มันก็จะลดงานเราไปนะครับ แต่นี้วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ExchangeServer ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะ ก็ให้มอง Exchange Online ที่คุณใช้งานใน Microsoft 365 ไปก็พอจะ ทดแทนกันได้นะครับ ว่ามันทำอะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้นะเราจะมาคุย ExchangeServer Version ที่เราเรียกว่า ExchangeServerSE นะ ExchangeServerSE ก็คือย่อมาจากคำว่า Subscription Edition นะครับ มันก็ออกเปิดตัวมาประมาณสัก Release มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วแหละ นะครับ นะครับ ประมาณ 1 กรกฎานะ ถ้าผมจำไม่ผิดวันที่มัน นะครับ ก็ออกตัวนิดนึงก่อนนะครับ ว่าอันคอนเทนต์เนี้ยผมเขียนตามประสบการณ์นะครับ ที่ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ หรืออาจจะได้ลองเล่นบ้างนิดหน่อย นะครับ ซึ่ง บางอย่างเนี่ยผมก็เล่นมาไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ จะมี ซอส มีลิงก์ของ URL ทิ้งไว้ให้นะครับ ในแต่ละสไลด์นะครับ ท่านไหนสนใจก็ เอาไป อ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปลองเล่นกันดูก่อนได้นะครับ ส่วนท้ายสไลด์นะครับ ผมจะมีท้ายไลฟ์นะครับ ผมจะมี QR code ให้โหลดนะครับ ตัว Presentation นะครับ นะ มาดูนะครับ อย่างถ้า ExchangeServer เนี่ย ถ้าใครคุ้นๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีมานานแล้วแหละ นะครับ ถ้าเป็น On-Prem นะ ก็จะมีตั้งแต่ Exchange 2000 2003 2007 2010 2013 2016 2019 นะครับ หรืออาจจะมีก่อนหน้านั้นนะ ไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้ว อันนี้นะครับ มันก็จะมีตัวใหม่ออกมานะครับ เนื่องจากหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วว่าตัว Exchange 2000 ExchangeServer 2016 กับ 2019 เนี่ย มันจะ End of Support เดือนตุลาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Microsoft ก็ออกตัวใหม่มานะครับ ชื่อว่า Exchange Server Subscription Edition นะครับ เรียกย่อๆว่า ExchangeServerSE ก็แล้วกัน นะครับ ซึ่ง ตัว Product ตัวนี้ครับ มันก็ยังคงคอนเซปต์ของ ExchangeServer นะครับ ก็คือใช้บริการในเรื่องของอีเมล นะครับ เหมือนกับที่เคยให้มาใน ExchangeServer เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งในลักษณะของ On-Prem นะครับ หรือว่าในลักษณะของ Hybrid หรือว่า Hybrid ก็หมายความว่าเราอาจจะมี User บางส่วนอยู่บน Exchange Online นะ บางส่วนอยู่บน On-Prem อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนนะครับ ก็คือ ExchangeServerSE เนี่ย มันจะถูก บริหารจัดการนะครับ ในเรื่องของ Product Life Cycle ในรูปแบบที่เราเรียกว่า Modern Life Cycle Policy ซึ่งมันต่างกันนะครับกับเวอร์ชั่นที่เป็น 2016 กับ 2019 ที่กำลังจะ End of Support ซึ่ง Microsoft ประกาศตั้งแต่วันแรกเลยว่า จะ End of Support วันไหน นะครับ นะครับ อันนั้นเรียกว่า Fixed Life Cycle Policy นะครับ แต่ว่า ExchangeServerSE เนี่ย เป็น Modern Life Cycle Policy นะครับ Modern Life Cycle Policy เป็นยังไงนะครับModern Life Cycle Policy บอก Microsoft บอกว่าเป็น policy ที่ครอบคลุม Product นะครับ ที่มีการ support อย่างต่อเนื่อง นะครับ อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นนะถ้าในภายใต้กรณีเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ นะครับ อย่างเช่นเงื่อนไขที่กำหนดก็คือจะต้อง stay current คือต้องใช้เวอร์ชันปัจจุบัน นะครับ นะครับ หรือเวอร์ชันที่ประกาศไว้นะครับของ Product ชนิดนั้นๆ นะครับ ประการที่ 2 คือต้องมี license ของ Product นั้นนะครับ 3นะครับ นะครับ ต้องเป็น Product ที่ Microsoft Offer นะครับ ในเรื่องของ Support ในส่วนของ Product and Service นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จากที่บอกมาเนี่ย มันก็จะทำให้มองได้ว่าตัว ExchangeServerSE เนี่ย มันก็จะ Support ต่อเนื่อง ภายใต้เงื่อนไขคือ มันก็จะต้องมีการอัปเดตตลอดเวลาเหมือนกัน นั่นหมายความว่าเวลา Microsoft ออกอัปเดตตัวใหม่ของ ExchangeServerSE นะครับ เราก็จะเรียกมันว่า CU นะ CU คือ Cumulative Update ExchangeServerSE CU 1 CU 2 CU 3 แบบนี้ Microsoft จะออกมาเรื่อยๆ หน้าที่เราก็คือเราก็ต้องอัปเดตตัว ซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ตามที่ Microsoft ออกมานะครับ ก็จะต้องอัปเดตออกมาด้วยนะครับ เราต้องอัปเดตของเราด้วยว่างั้น นะ เราจะบอกว่าเราใช้ ExchangeServerSE ทีแรกแล้ว เวอร์ชันแรก ตั้งแต่วันนี้แล้วไม่ต้องอัปเดตอีกเลยแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องอัปเดตเรื่อยๆนะครับ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ถามว่าแล้วมีอะไรใหม่บ้างนะครับ ฟีเจอร์ของ ExchangeServerSE เนี่ยนะครับ มีอะไรใหม่บ้างนะก็มีลิงก์ให้นะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เขาจะมีนะครับก็คือเขาบอกว่ามันเป็นโค้ดตัว ExchangeServerSE เนี่ยตัวที่ออกมาเนี่ยเรียกว่า RTM นะครับ Release to Manufacturing นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมีความ equivalent ก็คือเทียบเท่ากันกับตัว ExchangeServer 2019 CU15 CU15 นะครับยกเว้นครับ ยกเว้นเงื่อนไขก็คือยกเว้นต่อไปนี้ก็คือตัวเรื่องของ license agreement นะครับ เรื่องของ product name นะครับที่มีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ build number ที่เปลี่ยนนะครับนะครับ ถ้าเป็น new feature นะครับ new feature ของ ExchangeServerSE เนี่ยเขาบอกว่าจะเริ่มมีการออกมาในตอนที่เป็น ExchangeServerSE CU1 นะครับ CU1 นั่นก็คือต้องรออัปเดตหน้านะครับทีนี้ถ้าเราพูดถึง ExchangeServerSE นะครับในตัวที่ออกมาที่เป็น RTM เนี่ยนะครับเขาก็จะเทียบกับตัวExchangeServer ที่เป็น 2016 กับ 2013 นะครับเพราะอย่างที่บอกว่า 2019 มันไม่ได้ต่าง เพราะมันคือ code base เดียวกันนะครับเราเขาลองดูนะครับว่าเทียบกับ 2016 นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีเรื่องตั้งแต่เรื่องของการทำcustom configuration นะครับ ก็คือเวลาเรา set up เนี่ย มันก็จะมีการ backup พวกconfiguration file ต่างๆ ไว้ให้นะครับ อย่างเช่นพวก app.config อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ <coughs> นะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของ feature flighting นะครับ feature flighting ก็คืออันนี้จะมีของเล่นใหม่ก็คือว่าฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ออกมาเนี่ยมันจะ disable มาให้ by default นะครับ ถ้าเราอยากที่จะใช้เนี่ยเราก็ต้องไป enable มันนะครับขึ้นมานะครับอันนี้ต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า feature flighting เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูในลิงก์เพิ่มเติมได้นะครับ เรื่องของ Security นะครับ Support การ install บน Server Core นะครับ เพราะว่า Server Core เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันปลอดภัยกว่าการที่เราไป install บน GUI นะอันนี้รู้มานานแล้วนะครับเรื่องของการบล็อก external access นะครับ ไม่ให้เข้าที่หน้า EAC นะครับ หรือว่า Exchange Admin Center นะครับ หรือว่า Exchange Management Shell นะครับ จะเข้าจากข้างนอกไม่ได้นะครับ โดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า Client Access Rules นะครับถัดมาก็เป็นเรื่องของ Authentication นะครับ จะใช้ TLS 1.2 กับ 1.3 นั่นหมายความว่าTLS เวอร์ชันเก่ากว่านี้ก็จะไม่รองรับนะครับนะครับ Support Modern Authentication นะครับ อย่างเช่นพวก OAuth นะครับ OAuth หรือว่าเรื่องของการทำ ADFS นะครับนะครับ อันนี้จะมีประโยชน์เวลาเราทำพวกAuthent นะครับ เรื่องของ Secure นะครับ มีการ enable Windows Extend Protection นะครับ by default นะครับนะครับ อันนี้ต้องลองไปดูนะว่ามันเป็นยังไง ถัดมานะครับ เรื่องของ performance นะครับ จะมีการพัฒนา Search Infrastructure ที่ดีขึ้นนะครับ มีการ Failover ที่เร็วขึ้นนะครับ มี Meta Database Cache นะครับรองรับฮาร์ดแวร์ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับตามที่เขาบอกมาก็คือ 256 กิกนะครับ แรม แล้วก็ CPU 48 core นะครับ รองรับDynamic Database Cache นะครับ เรื่องของ Client นะครับ อันนี้ต้องใช้ Outlook นะครับ ก็จะมีการทำเรื่องของ Calendar ที่เป็น Do Not Forward นะครับ เรื่องของ Out of Office นะครับแล้วก็มีการเพิ่ม PowerShell ที่เป็น Remove Calendar Event เข้าไปให้นะครับนะครับ เรื่องของ Policy and Compliance นะครับ ก็เพิ่มเรื่องของการทำ Mail Flow Rules นะครับ ในการที่จะให้มันตรวจสอบคอนเทนต์ของตัวอีเมลนะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะที่เป็นไฟล์ support file type ได้มากขึ้นนะครับนะครับอันนี้ประมาณนี้ อันนี้คือเทียบกับ 2016 นะครับ ส่วนถ้าเป็นเทียบกับ 2013 เนี่ย อันนี้ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับนะครับผมไม่เล่าให้ฟังแล้ว ท่านไหนสนใจก็ลองไปหาดูนะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับในฝั่งของ License นะครับ ในฝั่งของ License เนี่ย ก็จะมี License ก็เหมือนเดิมเลยครับ Licensing Model นะก็มี 2 ส่วนคือส่วนที่เป็น Server License นะครับServer License ก็เป็นส่วนสำหรับ License สำหรับ ค่า License สำหรับ install ลงไปบน Server 1 เครื่อง <coughs> นะครับ ก็คือถ้าคุณมี License 2 อัน เอ้ยถ้าคุณมี Server 2 เครื่องก็ต้องใช้ License 2 License นะครับ Server License ก็จะมี Standard License ครับExchangeServer Standard ก็จะได้ Database นะครับ 1 ถึง 5 Mailbox Database นะครับ แต่ถ้าเป็น Enterprise นะครับ Enterprise Server License นะครับ ก็ รองรับได้สูงถึง 100 Mailbox Database นะครับ <coughs> นะครับจำนวน Mailbox Database เนี่ย นับรวมนะครับทั้ง Active แล้วก็ Passive ถ้าสมมุติทำ DAG นะ ทำ DAG ไขว้กันนะก็นับรวมทั้งสอง Active Passive นะครับ นะครับ นี่คือ Server License สำหรับ install ลงไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับคือ CAL หรือเราเรียกว่า ชื่อเต็มๆก็คือ Client Access License อันนี้ require สำหรับแต่ละ user หรือแต่ละ device ที่ไป access ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ซึ่ง CAL เนี่ยสมมุติมี1,000 user คุณก็ต้องมี1,000 CAL อธิบายง่ายๆแบบนี้ นะครับCAL มี 2 ประเภทอีก นะครับ CAL คือ Standard CAL นะครับ อันนี้ Standard CAL เนี่ยเพื่อใช้ในการใช้งานนะครับ ที่เป็นลักษณะของ Basic Feature นะครับ นะครับ Basic Feature ฟีเจอร์ต่างๆ คือเอาง่ายๆ คุณจะเข้าใช้งาน ExchangeServer คุณก็ต้องมี ExchangeServer CAL นะครับ นะครับ อีกแบบหนึ่งคือ Enterprise CAL นะ Enterprise CAL เนี่ยช่วยในเรื่องของการจัดการที่เป็น Advanced Feature หรือเป็นอธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นอะไรที่มัน on top ไปจาก Standard CAL นั่นเอง นะครับ แต่เงื่อนไขของ Enterprise CAL คือมันจะเป็น Add-on ของ Standard CAL นั่นหมายความว่า คุณจะใช้ Enterprise CAL ได้ คุณต้องซื้อ Standard CAL ด้วย นะครับ ส่วนฟีเจอร์ของตัว Enterprise Cal ก็คือมันจะช่วยคุณในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการทำงานพวกของ Compliance นะครับ เรื่องของการทำ Archiving นะครับ มันสามารถทำ Archiving ได้ในระดับคน มันจะละเอียดลงไปกว่าการทำงานในระดับของ Standard Cal นะครับ นะ ผมเข้าใจว่าในนี้ในลิงก์มันจะมีชาร์ตให้ดูนะครับ มาดู Cal เห็นไหมครับ นี่คือ Standard Cal นี่คือ Enterprise Cal แต่อย่าลืม Enterprise Cal ต้องมี Standard plus Enterprise Cal นะครับ ถ้าเป็น Standard Cal คุณก็จะใช้งานพวก Email Calendar Contact Outlook อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Enterprise Cal เห็นไหมครับ จะสามารถทำ Journaling นะครับ เป็น per user ได้ เห็นไหมเป็น per user ทำ Journal Description นะครับทำ Retention Policy นะครับทำ Archiving นะครับ Archiving ก็คือ Mailbox ก้อนที่2นะครับ เอาไว้ให้เป็น Archive นะครับ Multi Mailbox Search In-Place Hold พวกนี้เป็นเรื่องของ Compliance ซึ่งคุณจะต้องซื้อ Enterprise Cal บวก Standard Cal นะครับ นี่คือเรื่องของ Cal นะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรามี1,000 user เนี่ยเราก็ต้องมี1,000 Standard Cal แน่ๆ ส่วน Enterprise Cal เนี่ยใช้กี่คนก็ซื้อ on top เข้าไปอีกทีนะครับโอเค ทีนี้ <coughs> เรามาดูกันว่าไอ้เจ้า ExchangeServerSE เนี่ยนะครับมันจะ support Exchange อะไรบ้างนะครับเรามาดูนะครับนะครับ ExchangeServerSE support อะไรบ้างดูนะครับ ถ้าเป็น ExchangeServerSE นะครับ นี่เห็นไหมครับ จะ support เฉพาะ Exchange 2016 กับ 2019 นะครับ ที่มันสามารถทำงานคู่กันได้นะครับ support 2 เวอร์ชันย้อนหลังนะครับ <coughs> นะครับ ประมาณนี้อ๋อโอเค ขออภัยครับ อันนี้ไม่ใช่บอกว่า ExchangeServerSE support นะครับ แค่บอกว่าณเวลานี้ Exchange Server เวอร์ชันที่กำลัง support อยู่ในปัจจุบันเนี่ย สถานะเป็นสถานะไหนนะครับ ถ้า Exchange 2013 เนี่ยครับ ตอนนี้อยู่ในสถานะที่ end of support ไปแล้วนะครับ ส่วน Exchange 2016 กับ 2019 นะครับ ตอนนี้อยู่ใน status ก็คือ end of support นะครับ เอ้ยไม่ใช่ end of support extended support ซึ่งมันจะหมดในวันเนี้ย October 14 เนี่ยนะครับ end of support end มันจะ end of support ของ extended support นะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเรากำลังใช้ Exchange 2016 หรือ Exchange 2019 นะครับ แล้วเราอยากจะอัปเดตมาใช้ ExchangeServerSE สิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือเราจะต้องทำการ migrate แบบ coexisting ก่อนนะครับ coexisting นั่นคือสมมุติว่านะครับ ถ้าคุณมี Exchange 2016 นะครับ คุณจะต้องทำ Exchange Server Farm ที่เป็น 2019 นะครับ ขึ้นมานะครับ คุณอาจจะต้องใช้เป็น Exchange 2019 CU 14 หรือ Exchange 2019 CU 15 นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้ว move mailbox ขึ้นมานะครับ อยู่บน ExchangeServerSE ได้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ นะ สามารถอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าให้ปลอดภัยนะ คุณก็ควรจะมาอยู่ที่ Exchange Server 2019 ไม่ว่าจะเป็น CU 14 หรือ CU 15 นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น 2 CU 14 หรือ CU 15 เนี่ย คุณจะสามารถที่จะเอาไฟล์ Setup ของ Exchange SE เนี่ย มา Setup เป็น In Place Upgrade ลงไปบนฟาร์มของ Exchange 2019 CU 14 หรือ CU 15 ได้เลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณมี 2016 อธิบายอย่างนี้ คุณก็ต้องเอา migrate จาก 2016 มาเป็น 2019 ก่อน โดยการตั้งฟาร์มใหม่นะครับ อธิบายง่ายๆแบบนี้ คุณมี 2016 ใช่ปะคุณมี 2016 คุณก็ต้องตั้งฟาร์ม 2019 ขึ้นมา 2019 นะ แล้วคุณก็ย้าย user มา ชึบ ย้าย mailbox มา ย้าย mailbox มาเสร็จปุ๊บ คุณก็ปิดฝั่งนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็เอาไฟล์ของ Exchange SE เนี่ยมา install ไปตรงนี้เลย นะ เหมือนกับคุณอัปเดต patch นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ไอ้ฟาร์มนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นฟาร์มที่เป็น Exchange SE ไปเลย เพราะฉะนั้นข้อดีก็มันอย่างที่ผมบอกตอนต้นก็คือว่า มันจะสามารถทำ in place upgrade ได้ เพราะบอกแล้วว่า โค้ดของตัว ExchangeServerSE เนี่ย มัน based on Exchange Server 2019 ที่เป็น CU 15 นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ ExchangeServerSE ออกอัปเดต ไม่ว่าจะเป็น CU 1 หรือ CU 2 นะครับ โดยเฉพาะ CU 2 เขาบอกเลยว่า คุณจะไม่สามารถ coexisting กับตัว ExchangeServer ที่เป็น 2016 กับ 2019 ได้ นะครับ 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 ประมาณนี้ นะครับ โอเค ทีนี้อีกหนึ่ง option นะครับสำหรับ องค์กรที่ ยังไม่พร้อมที่จะไปนะครับ มีอีกหนึ่ง option ให้ก็คือใช้สิ่งที่เราเรียกว่า Extended Security Update นะครับสำหรับ ExchangeServer 2016 กับ 2019 นะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกว่าตุลานี้ Exchange 2016 กับ 2019 เนี่ยจะ end of support เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ Security Update นะครับ เราก็ไปซื้อโปรแกรมอันหนึ่งที่ชื่อว่า Extended Security Update ครับ ซึ่ง มันจะช่วยคุณได้อีก 6 เดือน นะครับ มันจะช่วยคุณได้ให้คุณสามารถที่จะรับ อัปเดต นะครับ พวก Security Update นะครับ ซึ่ง Microsoft บอกว่า ตัว Security Update ที่ออกมาใหม่เนี่ย จะส่งให้เฉพาะกับ User ที่ ซื้อ Extended Security Update เท่านั้น เป็น Private เท่านั้นด้วยนะครับ จะไม่ได้เอาตัว patch ไป ปล่อยให้ใน Microsoft Download Center หรือว่าปล่อยผ่าน Windows Update หลังจากเดือน October นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากเดือน October คุณจะเริ่มมีความเสี่ยงนะครับ ก็คือมันก็จะไม่มี Security Update ก็สามารถยืดอายุโดยการซื้อ Extended Security Update ต่อได้อีก 6 เดือน นะครับ ก็เพื่อให้ได้รับ Security Update มา install หลังจากนั้นก็ไม่สามารถซื้อได้เลยนะครับ เขาบอกว่าเขาจะมีขายแค่ 6 เดือนเท่านั้น นะครับ แต่หลังจากนั้นถามว่า Exchange ยังทำงานได้ไหม หลังจาก October เนี่ย ExchangeServer ยังทำงานได้ไหม ได้ครับ มันก็ทำงานได้ของมันไปเหมือนอย่างที่คุณเคยใช้นะครับ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์มันไม่ได้มีการอัปเดต มันไม่ได้มีการแก้ไขนะครับนะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงขององค์กรไป แล้วยิ่ง Exchange เป็นอะไรที่ต้องต่อกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้อง concern นะครับ ว่ามันจะมีอะไรมาเป็นช่องโหว่ให้เราหรือเปล่านะครับ เนอะประมาณนี้นะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะครับอ้อผมมีdocument ให้ดูนิดนึง มีรูปให้ดูนิดนึง พอดีผมเคยลองแล้วนะ อันนี้เป็นรูปจากการ in place upgrade นะครับ จากฟาร์มที่เป็น Exchange 2019 มาเป็น ExchangeServerSE นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็น in place upgrade นะครับ ไม่ได้ตั้งฟาร์มใหม่ นะครับ ก็มาก็มันก็ให้เราเลือกนะครับ เหมือนเดิมเลยถ้าใครเคย install Exchange นะครับ เพียงแต่หัวมันก็จะเขียนเป็น Exchange Server Subscription Edition แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ accept license agreement นะครับ ก็ทำ readiness check นะครับนะครับ แล้วก็ install นะครับ เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับหน้าตาของ EAC นะ Exchange Admin Center นะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแต่เลขเบอร์จริง ๆ นะครับ เป็น 15.2 นะครับ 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 เปลี่ยนแต่ build number เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองไปดูได้นะครับ จากข้อมูลในลิงก์เพิ่มเติมนะครับ โอเค ไปแล้ว ไปก่อนแล้วนะครับ จบแค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ